วัสดีครับ เช้าวันนี้เราจะพาไปหาดลับนะครับ หาดลับที่พัทยานะครับ หลายคนยังจะไม่รู้จัก ซึ่งหาดเนี้ยจะไม่ใช่หาดจอมเทียนนะครับ จะอยู่ที่หาดอะไรเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แต่ยอมรับว่าวิวสวยมากเหมือนเสม็ดเลย ใครชอบถ่ายรูปสายถ่ายรูปสายพรีเวดดิ้งอ่ะมาถ่ายที่เนี่ยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากพรีมานะครับที่พักเรานะครับ นี่ทางด้านหน้าก็จะเป็นเซ็นทรัลแกรนด์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินอีกประมาณ หนึ่งกิโลไม่ถึงหรอก เจ็ดแปดร้อยเมตรนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้านะครับ ฟ้าครึ้มครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ ฝนตกทั้งคืนเลย เดี๋ยวเราจะไปเดินกันนะครับ ไปหาดลับ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับ มันจะเป็นทางสามแยกนะครับผม นี่ทางเข้านะครับ นี่
เนี่ยเก็ตลานจอดรถ
นี่ไงหาดลับพัทยาลานจอดรถ นี่ครับทางเข้าก็จะเป็นทางอย่างนี้นะครับ จะมีรถจอดอยู่สองข้างทางนะครับผมเดินเข้าไปอีกประมาณสามร้อยเมตรนะครับ นี่ นี่ครับมาเจอร้านกาแฟสดนะครับ
เบนวันนี้มึงมาขายของมึงอะไรของมึงเนี่ย
วันนี้มึงต้องมาขายของมึงต้องมาเปลี่ยนอ่ะ
ไป ไปไม่ถึงหาด
น่าจะแบบนี้ทั้งวันน่ะ
คุณแอนครับ ผู้ไปต่อ
อุ๊ยสลัดโลน่ากินนะ
จอปูก็น่ากิน นะครับ
ว่า
โอ้ยตอนนี้น้ำลง เมื่อคืนน้ำขึ้น นี่นะครับ สด จะมีของสดขายด้วย อ๋อนี่ไงแอน ปูนึ่ง ปูนึ่งสดๆ ก็ถึงนะครับหาดลับ พัทยานะครับเดี๋ยวเราจะ ให้ดูภาพตอนนี้ก่อนอันนี้คือตอนกลางวันนะครับตอนที่น้ำลงนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพตอนเย็นที่น้ำขึ้นให้ดูนะครับ จะคนละ feel เลยแนะนำว่ามาช่วงบ่ายช่วงเย็นจะดีแต่ถ้าช่วงกลางวันนะครับเขาก็จะมีของขายมีพวกของสด แล้วก็มีนึ่งปูสดด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ อีกอารมณ์หนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นหาดลับนะครับผมตอนกลางวันนะ น้ำจะลงหน่อยหนึ่ง แต่ก็สวยเหมือนกันนะ ถือว่าคนยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีโขดหินเนี้ยเขาเขาชอบมาถ่ายรูปสวยๆกัน เดี๋ยวจะให้คุณแอนไปถ่ายรูปสักรูปหนึ่ง อันนี้เป็นช่วงหลังฝนตกนะครับ เรามาในช่วงที่หน้าฝนพอดี ก็จะมีฝนตกนะครับ ก็ ใครมาก็นอกจากไปพวกหาดจอมเทียนแล้วครับแนะมาให้มาหาดอมานด้วยนะครับเลี้ยวซ้ายมาเลย มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ตัวรีสอร์ทโรงแรมนะครับอันนี้จะเป็นโขดหิน แล้วก็เห็นป้ายพัทยาด้วยเดี๋ยวเอาภาพให้ดู
ขวดหนึ่งไหม
เออถ่ายสักโขดนึงก่อนไหนๆก็มาแล้ว
ขวดต้องขวด
นะครับนั่นพัทยาอยู่นู่นเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน พัทยาอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ไงคนนี้ตอนเย็นน้ำมันจะขึ้นมาเต็มตรงนี้เลยนะมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเลยอะตรงนี้จะน้ำเต็มเลยเดี๋ยวผม insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะภาพตอนเย็น
เดี๋ยวเราพามาชมนะครับหาดวงอมานะครับหาดลับพัทยาที่หลายคนยังไม่รู้จักนะครับ บรรยากาศที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ ยังเงียบสงบอยู่นะครับแต่ก็แนะนำว่าใครจะมาแนะนำเป็นช่วงเย็นเพราะว่าจะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นอย่างในรูปนี้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าให้ดีนะครับผมแนะนำว่าให้มาวันธรรมดาคนจะน้อยมากนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมาก หาดทรายที่เนี่ยครับมีความแตกต่างกับบริเวณหาดทรายเช่นหาดจอมเทียนหรือว่าแถวแหลมบาลีไฮนะครับทรายยังค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็มีโขดหินที่แบบเหมาะสมกับการถ่ายรูปแล้วก็ถือว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกอีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดนะใครมีเก้าอี้นั่งมีอะไรมานั่งชมวิวได้เลยนะครับแต่ย้ำนะครับให้มาวันธรรมดาจะดีมากเพราะว่าคนจะน้อยนะครับตอนนี้คนก็จะเริ่มรู้จักกันมากขึ้นให้ดูทรายที่นี่ครับมัน มันละเอียดจริงๆแล้วก็มีความนุ่มมากนะครับ คือไม่คิดว่าจะมีหาดเนี้ยอยู่แถวพัทยานะครับเพราะว่าเราไปหาดจอมเทียนหรืออะไรเราจะรู้สึกว่าทรายตรงนั้นนะเม็ดค่อนข้างใหญ่ที่นี่เม็ดละเอียดมากนะครับ ถ้าถามว่าพระอาทิตย์ตอนเย็นตกสวยขนาดไหนก็ดูครับ นี่ขนาดแค่ตรงเดินตรงทางเข้านะครับยังสวยขนาดนี้เลย เออแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับบริเวณหาดวงอมาตย์เนี้ยตอนเช้าๆเขาจะมีพวก ปลาสดปลาหมึกสดหรืออะไรพวกเนี้ย ที่ให้หลายคนมาช็อปแล้วก็กินได้เลยนะครับของสดๆเลย แล้วก็ในช่วงบ่ายๆเย็นๆก็ยังพอมีของขายอยู่นะแต่ก็จะน้อยลงนะครับอันนี้ก็เจอเจ้าถิ่นด้วยนะครับนอนอยู่หลายตัวเลย ส่วนใครนะครับที่มาแล้วคิดว่าเฮ้ยจะไม่มีที่จอดจริงๆมันมีที่จอดรถนะก่อนถึงนะครับค่าบริการน่าจะสักห้าสิบบาทหรือว่าใครต้องการค้างคืนนะแถวนี้มีโรงแรมราคาไม่แพงอยู่หลายโรงแรมเลยนะให้แนะนำซึ่งผมเองแหละเป็นหนึ่งคนที่ก็หาที่พักเพื่อเราจะได้มาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับ เนี่ยครับดูวิวพระอาทิตย์ตกมันสวยมากจริงๆครับ มาทอดอารมณ์มานั่งชิลกับเพื่อนเป็นกลุ่ม ได้เลยครับที่หาด วงอมาตย์ สวยจริงๆนะ อ่ะไหนๆจบคลิปแล้วผมก็ขอแนะนำห้องพักห้องนี้นะครับผมที่นี่เลยโคซี่อยู่ติดกับหาดวงอมาตย์เลยนะครับแล้วก็ค่าห้องพักอะราคาไม่ถึงพัน คือห้องพักเขาดูโอเคมากเก๋มากครับมีหลายห้องมากแล้วก็ข้างล่างเขาจะเป็นตัวบาร์นะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยแล้วก็ช่วงเย็นช่วงดึกเขาก็จะมีเหมือนแบบ ดีเจมาเปิดเพลงอะไรให้เราด้วยนะครับอันนี้เราพาเข้ามาดูภายในห้องกันนะครับ ห้องพักราคาไม่ถึงพันนะครับจองกับ Agoda คือเป็นห้องพักที่เก๋มากจริงๆครับระบบ ดูแบบ ดูดีอะครับ บริเวณที่อาบน้ำห้องนอนมีม่านตัดแสงให้เราพร้อมนะครับแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ทีวีอยู่ปลายเตียงเลยนะครับ แล้วก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยใครมีเกมมีอะไรก็สามารถเอามาต่อเล่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิวห้องพักผมนะครับ คือมันเป็นห้องพักที่ราคาถูกแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทยามากนะครับเราสามารถไปเดินเวสเกต หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะใช่นะเทอร์มินอลเออเทอร์มินอลนะครับสามารถเดินที่นี่ได้เลยแล้วก็ มีครบแม้จะเป็นตู้เซฟตู้เย็นนะครับที่ชาร์จแบตสาย ยู เอส บี อะไรที่นี่มีหมดเลยกับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบงค์เทามีทอนนี่กับห้องพักห้องนี้เลยนะครับโคซี่พัทยา ห้องอาบน้ำก็จะเป็นแบบฝักบัวแยกสัดส่วนให้ชัดเจนนะครับ มีผ้าขนหนูอะไรให้พร้อมเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วครับเราก็พามาดูร้านชาบู นะครับ ถือว่าเป็นร้านลับร้านหนึ่งเลยนะครับของเยอะมากจริงๆครับมีทั้งของข้าวของหวานน้ำจิ้มข้าวอย่างแล้วก็อร่อยทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นของทอดนะครับเห็นไหมครับมีทั้งนักเก็ตเฟรนช์ฟรายซูชิผลไม้หรือว่านี่ใครสายเนื้อครับเนื้อตุ๋น มีนะครับซาลาปงซาลาเปานะครับ น้ำอัดลมที่นี่พร้อมเลยนะครับราคาผมจำไม่ได้นะอยู่ประมาณเกือบสามร้อยบาทนะครับ กับร้านนี้เลยนะครับนี่ ใครมานี่ต้องไม่พลาดนะครับชื่อร้านเฟนชาบูจำได้แล้วของทุกอย่างที่เนี่ยค่อนข้างที่จะสดใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำจิ้มอร่อยมากมีหลายสูตรให้เลือกเลยนะครับถ้าผมไปอีกก็น่าจะไม่พลาดกับร้านนี้ครับร้านเฟนชาบูนะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครต้องการไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นหาดวงอมาตหรือว่าหาอะไรกินไม่ควรพลาดนะครับ แล้วพบกันใหม่ กับที่นี่หาดลับวงอมาต สวยๆรอทุกคนนะ